รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
พวกเรา Art Talent by เอสพีวัน
Art Talent by เอสพีวัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีจ้
นะครับ
ะ
า
คุณครูเชษฐ์โรงเรียนวัดบางยะแพรกครับผม
คุณครูนิกโรงเรียนวัดด่านสำโรงค่ะ
คุณครูข้าวโอ๊ตโรงเรียนวัดบางกระบัวจ้า
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันคะคุณครูเชษฐ์
อ๋อวันนี้เราขออนุญาตมานำเสนอเปิดตัวรายการใหม่ของช่องการศึกษาที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเรียนรู้วิชาศิลปะ
อืม
อืม
อืมศิลปะของเรา
ซึ่งศิลปะของเรานั้นมีกี่แขนงครับพี่ข้าวโอ๊ต
อ่าศิลปะของเราเนี่ยมีด้วยกันสามสาระด้วยกันสาระที่หนึ่งก็คือนาฏศิลป์นะจ๊ะการร่ายรำไม่ว่าจะเป็นร่ายรำการเต้นแล้วก็มีสาระที่สองก็คือดนตรีไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยดนตรีสากลแล้วก็สุดท้ายก็คือทัศนศิลป์ก็คือการวาดภาพนั่นเอง
ด้วยกลุ่มนิเทศนะครับติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาของนะครับเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งนั้น มีแนวการสอนและวิธีการใหม่ๆซึ่งจะให้คุณครูนิกกี้ได้แนะนำว่ามีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ซึ่งใน channel ของเรานี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคลิปการสอนนะคะของคุณครูในกลุ่มสาระศิลปะของเราค่ะก่อนอื่นเลยเราบอกความเป็นมาก่อนไหมคะว่า
ครับ
Arts Talent by เอส พี วัน นี่คืออะไร Arts นี่ค่ะก็คือว่ามาจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะ แล้วก็ Talent ก็คือเป็นความสามารถของคุณครูแต่ละท่านในการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเด็กค่ะ ส่วน เอส พี วัน ล่ะคะ
ตรงตัวเลยครับ เอส พี มาจากคำว่าสมุทรปราการนะครับสมุทรปราการคือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งมีการรวมตัวกันมาตรงนี้นะครับแล้วก็นำเสนอรูปแบบเรื่องราวการสอนดีๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในเขตนะครับซึ่งคุณครูมีมากมายหลายท่านหลายโรงเรียนนะครับในกลุ่มวิชาสาระศิลปศึกษาของเราครับ
ค่ะ คุณครูนิกจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อย่างอ่าอย่างคุณครูเองเป็นคุณครูสอนวิชาดนตรี ในคลิปก็จะประกอบไปด้วยการถ่ายทอดการสอนขับร้องค่ะ
อืม
ค่ะ ก็คือการสอนขับร้องก็จะสอนตั้งแต่วิธีการออกเสียง วิธีการอ่านเนื้อเพลง วิธีการตีความหมายค่ะ
โอ
อันนี้ค่ะ
้ แล้วถ้าในส่วนของคุณครูข้าวโอ๊ตมีวิธีการนำเสนอครับเนาะในช่วงของนาฏศิลป์
อ่า ของคุณครูโอ๊ตก็คือสอนนาฏศิลป์นะครับก็คือในการนาฏศิลป์เนี่ยก็จะมีการเอ่อ อัดคลิปนะเป็นการแสดงเอ่อสอนเด็กในการไม่ว่าจะเป็นการรำพวกระบำรำฟ้อนต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัดคลิปแล้วก็ส่งลงมาได้เนี่ยครับก็คือในในในส่วนของครูข้าวโอ๊ต
อ่ะขอสอบถามในเรื่องของการที่เด็กส่งการบ้านนะคะเขาจะส่งกันยังไงคะคุณครู
เอ่อในในการส่งการบ้านก็คือเราจะมีการเอ่อตั้งเป็นเพจของ Facebook กันนะครับของครูเอง
โอ้มีเพจ
อืม
อ่าใช่ครับ
ด้วย
ค่ะ
ที่ของเราเนี่ยก็มีเพจเหมือนกันนะครับใช่
อ่าใช่
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
ของคุณครูเชษฐ์เด็กๆส่งกันบ้านยังไงบ้างคะ
เช่นเดียวกันครับคือส่งมาในช่องกลุ่มไลน์ของเชษฐ์อ่ะจะสอนในเป็นน้องๆระดับขั้นต้นๆหนึ่งสองสาม
อ๋อค่ะ
นะครับถ้าถ้าเรามีเอ่อมีเพลงหรือท่าทางประกอบเอ่อผู้ปกครองก็จะให้ความสำคัญ
อืม
ในส่วนหนึ่งเพื่ออัดเป็นคลิปวิดีโอส่งกลับมาแล้วเราก็ตรวจงานแล้วก็ส่งคำชื่นชมดีๆน่ารักผู้ปกครองจะช่อบน้องๆจะชอบในส่วนของน้องๆหนึ่งสองสามในช่วงระดับต้นนะครับ
ค่ะ ใช ค่ะของของคุณนิกเองก็จะเป็นประถมปลายค่ะป สี่ ป ห้า ป หกค่ะ
อ่า
เด็กๆก็จะโตขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นอีก step หนึ่งนะคะเด็กๆก็จะส่งการบ้านด้วยกันหนึ่งก็คือขับร้องหรือว่าการวิเคราะห์เพลงอะไรอย่างงี้เขาก็จะถ่ายรูปอัปโหลดส่งให้เราค่ะเราก็มีหน้าที่คอมเมนต์ค่ะชื่นชมกับเขาว่าเขาทำการบ้านสุดท้ายแล้วมันก็เป็นตัววัดว่าคลิปของเราได้ผล
อืม เหรอโอ้ อ่ะคุณครูดิกกี้
ค่ะ
เชษอยากร้องเพลงได้ขอสักท่อนหนึ่งแล้ววันเนี้ยใน อี พี เนี้ยที่ครูสอนไปเนี้ยเชษอยากร้องได้เลยขอสักท่อนครับผมอยากจะร้องตาม
อืม ก็อย่างถ้านักเรียนจะร้องเพลงเพลงหนึ่งนะคะนักเรียนอ่ะคุณครูจะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ I believe the children are our future teach them well and let them lead the way show them all the beauty that presents inside ประมาณนี้ค่ะเด็กก็จะ
โอ้
<laughs> เป็นอะไรคะ
เดี๋ยวก่อน ผมขอแค่สิบสองคำก็ได้มันยาวผมจำไม่ได้
ขนลุกมากเลยนะเนี่ย
มันมันคือแบบว่าเป็นท่อนค่ะเป็น
เออ
phrasing เราต้องร้องให้ครบองค์อะค่ะ
อืม
อ่าใช่
แล้วอย่างนี้เด็กเขาก็จะต้องต้องได้สมมติว่าอย่างเงี้ยใน
เป็น
อี พี หนึ่งเด็กก็ต้องได้ตรงท่อนนี้ใช่ไหมหรือว่าจำเป็นไหม
อ๋อจริงๆแล้วเพลงของนักเรียนจะง่ายกว่านี้แต่ว่าเราเราแสดงให้เขาเห็นว่า
ครับ
เมื่อเขาเรียนไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคืออะไรถ้าคุณฝึกถ้าคุณซ้อมถ้าคุณทำการบ้านจากคลิปของคุณครูเนี่ยนักเรียนก็สามารถร้องได้แบบคุณครูเหมือนกัน
โอ้โหผมว่าส่วนตัวเนี่ย
ยอดเลย
กลายเป็นว่าฟังรู้สึกว่าดนตรีมันยากไปเลยแต่จริงๆแล้วมันคือเอ่อด้วยเอ่อแบบฝึกหัดแต่ละแบบฝึกหัดนั้นเริ่มจากง่ายนะครับค่อยๆขยับไปอ๋อ
ง่าย จริงๆแล้วในการสอนออนไลน์กับการสอนแบบว่า face to face คือต่อหน้าเนี่ยสอนในชั้นเรียนเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันในตัวของบริบทที่อ่านักเรียนอยู่ตรงหน้าแต่อันนี้คือช่องทางออนไลน์ถูก
ครับ
เราควบคุม
ไหมคะ
ครับ
ได้เนาะเราควบคุมได้
มันมันมันอยู่ที่ว่าคุณครูแต่ละคนจะมี talent อย่างไรมันเป็นการ challenge ความสามารถของเขาเหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เด็กเรามีเป้าหมายว่าเราจะสอนแบบนี้แล้วเด็กอ่ะทำไมจะร้องได้หนึ่งสองสามสี่คุณมันมีกระบวนการการสอนอยู่ค่ะกระบวนการการจัดการเรียนรู้อะค่ะทีนี้ก็คือมันจะเป็นการ
อ๋อ
challenge ให้คุณครูเนี่ยหนึ่งก็เลยถ้าคุณครูอยากดูว่าคลิปของตัวเองประประสบผลสำเร็จมากเท่าไหร่ก็คือให้ดูที่เด็กด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อคือไม่เน้น
เดี๋ยวตอบกลับมา
จำนวน ยอดไลค์หรือผู้ติดตามคือเน้นว่ามีการบ้านส่งกลับมา
ใช่ค่ะ
เราสื่อสาร
ที่ตัวเด็ก
ใช
ให้กับ่ นักเรียนเราได้มากน้อยเพียงใด
ใช่
อ๋อให้ดูที่ผลผลิต
ใช่ให้ดูผลผลิตของเด็กอย่างกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างเป็นเด็กของโรงเรียนวัดด่านสำโรงชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนี่ยมี feedback กลับมาอย่างไรแต่ถ้ามันสามารถขยายผลในวงกว้างได้อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการดีค่ะจะมีคุณครูหลายๆท่านมีฝีมือแต่ว่าอาจจะไม่กล้าแบบเผยแพร่เป็น
อ่าอ่า
Public อะไรอย่างนี้แต่ว่าลองดูนะคะเพราะว่าตอนแรกคุณนิกก็ไม่กล้าเหมือนกันค่ะครูเชษแต่พอพอเห็น
ครับ
channel ครูเชษก็เลยแบบเอ้ยลองดูดีกว่าค่ะ
โอ้โห คือต้องบอกว่าอันนี้คุณครูนิกกี้แค่เผยแพร่ในโรงเรียนวัดด่านสำโรง
ใช่ค่ะใช่
เอ้า เหรอ
ซึ่งสามมันมันอยู่ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ
ณช่วงสถานการณ์โควิดด้ว่ย
ใช ค่ะซึ่งคุณครูหลายท่านสามารถนำหยิบยืมไปใช้ได้ค่ะในการศึกษาไม่มีอะไรค่ะ
อ่าตอนนี้ครับ เอ่อเช่นอยากจะ เชิญชวนนะครับเรียนเชิญคุณครูนะครับที่อยู่ในหมวดวิชาศิลปะของเราทุกท่านนั้นส่งผลงานเข้ามานะครับแล้วทาง
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่นะครับคุณเชษ
กลุ่มนิเทศนะครับและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาครับของสมุทรปราการเขตหนึ่งของเรานั้นหรือว่าช่อง
Art Talent by เอสพีวัน
Arts Talent by เอสพีวันค่ะ
จะได้นำเสนอผลงานของคุณครูทุกท่านนั้นลงในช่องเพื่อเป็นการเผยแพร่การศึกษาของเราให้กว้างไกลในช่วงโควิดหรือว่าต่อๆไป
ใช่
อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณครูของเราอาจจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นอ่าเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าจะเป็นเน็ตไอดอลก็ได้
ค่ะ
เราสามารถสร้างงานดีๆนะครับเพื่อระบบการศึกษาของเราณปัจจุบันในเรื่องการใช้ mobile phone มือถือเนี่ยเอ่อ
สำคัญ
เราน่าจะแนะนำให้เด็กได้ใช้ได้ถูกวิธีมากกว่านี้นะครับ
ใช่ค่ะซึ่งในช่วงโควิดนี้ก็ได้สังเกตเห็นแล้วนักเรียนก็อยู่กับโทรศัพท์กันค่ะแต่ว่านักเรียนก็มีการเรียนค่ะ
อ่าใช่ ครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณครูโอเคนะคะผู้ปกครองโอเคผู้ปกครองก็เรียนด้วยเลยค่ะบางคนก็มาเรียนร้องเพลงกับคุณครูด้วยเลยค่ะใช่
อ้าวเหรอ
ดีจังเลยนะ
ค่ะ จะบอกว่าช่องทางหลักของเราในตอนนี้ก็จะเป็น YouTube นะคะแล้วก็เป็น
ครับ
Facebook นะคะแล้วก็ Facebook Fanpage นะคะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีการขยายไปยัง TikTok Instagram ค่ะ
เอ อยังไงก็อย่าลืม Art Challenge นะครับ by
Art Talent
อ่ะ Talent
Art Talent by เอส พี
ย่าใช่เลยค่ะ
ของช่องเรานะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ครับท่านแรกนะครับนายทศพรถือพุทธาผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง
ท่านที่สองดรภูมิพระรักษานะคะรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งค่ะ
ท่านดรคณาภรณ์คมสันนะครับผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาและรวมไปถึงผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักใจดีนะครับอีกหนึ่งท่านคือท่าน
สวัสดีค่ะ
ศึกษานิเทศกนกวรรณมั่นสุขนะผู้รับผิดชอบ การศึกษาในกลุ่มวิชาศิลปะครับและวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนและมีโอกาสคงได้พบกันใหม่อย่าลืมกดกระดิ่ง subscribe นะครับติดตามเพื่อจะไม่พลาดผลงานดีๆจากพวกเรานะครับช่อง
Arts Talent by เอสพีวัน
Art Talent by เอส พีวัน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ